สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทางเลขผู้ไม่ออกนามเลขล่างเนาะ
ครับผม
ค่ะเลขล่างงวดว่าหันเพิ่นเขาจะวิ่งเด้อค่ะ
ครับ
เขาวิ่งล่างก็คือ1ค่ะ เพิ่นมีเลขล่าง เพิ่นมีเลขวิ่ง2ตัวค่ะท่านผู้ชมมา1ตัวค่ะ
ถือว่าเดินดีนะครับผม
ค่ะ เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของผู้ไม่ออกนามขอบคุณแนวทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อค่ะ
ครับ
เอาแจ้ง FC สักหน่อยนะค่ะเพราะว่าเพิ่น ทักไลน์แล้วก็คอมเมนต์ถามมาหลายแล้วก็โทรมาพร้อมค่ะ น้ำเชียบ่มีไลน์กลุ่มเด้อค่ะ
ครับ
ไม่มีไลน์กลุ่มค่ะแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังมีแต่ขายครีมตอนนี้ค่ะ น้ำเชียมีแต่ YouTube อย่างเดียวเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ
ก็สิว่างตัวเลขทาง YouTube อย่างเดียว
ค่ะ ถ้าสงสัยให้โทรมาถามค่ะ
ครับ 0984740683 ครับผม
ค่ะ เบอร์เดียวกันกับ แอดไลน์ที่ว่าขายของเนาะ
ครับ
ค่ะสั่งครีมค่ะท่านผู้ชม มีแต่ ขายครีมเด้อค่ะ บ่มีไลน์กลุ่มค่ะท่านผู้ชมแนวทางตัวเลขน้ำเชียกับปล่อยแต่อยู่ในช่องค่ะก็คือ YouTube
ครับ แม่น
น้ำเชียก้าวมาเชียร์น้ำเชียพารวยเด้อค่ะนี่ล่ะค่ะฝากถึง FC ค่ะแต่ว่าน้ำเชียก็แจ้งหลายรอบแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะเอาเพิ่นอาจจะบ่ได้ฟังค่ะถ้าน้ำเชียมีหยังสิประกาศอยู่ในคลิปค่ะ เดี๋ยวแจ้งอีกกันเจน64เพิ่นยังบ่ทันมาเด้อค่ะ
ครับ
เพิ่นยังบ่ทันมาเพิ่นนิ่งอยู่ค่ะอยู่ในไลน์น้ำเชียนี่ล่ะค่ะ แม่เพิ่นก็ท่านได้ส่งแนวทางให้น้ำเชียเพิ่นก็นัดน้ำเชีย 2-3 มื้อค่ะ แต่ว่าก็ใกล้แล้วดิ
ครับ
<laughs> ท่านได้มาเด้อค่ะท่านผู้ชมถ้ามาน้ำเชียก็จะเฝ้าลงให้ FC ค่ะเดี๋ยว พอนครสวรรค์เพิ่นจะปล่อยแนวทางเลขล่าง คู่เดียวบ่งวดว่าหันเพิ่นได้ 61ค่ะเดี๋ยวน้ำเชียจะไปตามให้เด้อค่ะ
แม่น
เอาไปเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะท่านผู้ชมเลขบนไม่ออกนามน้ำเชียปล่อยออกไปแล้วเด้อค่ะเอามาทวนให้ FC เบิ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะ คลิปนี้จะเป็น เลขกลาง เสียดายเนาะเฒ่า
แม่นหลักหน่วยว่างไว้แล้วครับผม1แต้มเดียวอีก81
งวดนี้เพิ่นเขาอีหยังเขาวิ่ง6อีกแล้วเฒ่า ล่าง
นี่เขาทั้งวิ่งทั้งประกบ
ล่างเป็นล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมบนเป็นบน
โอ้เลขวิ่งเพิ่นเดินดี
เนาะ ค่ะ เลขวิ่งเดินดีล่างอันนี้บน เอาบนนี่ปล่อยออกไปแล้วค่ะ เอามาทวนให้ FC เบิ่งค่ะ เอามาเบื้องล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมบัดมาดูล่าง เอาวิ่ง1กับ9นะเถอะ
แม่น
ค่ะ วิ่ง1กับ9ว่าหันวิ่ง1กับ3เน้น1นะคะตัวประกบ2 4 6ค่ะบ่ถิ่ม2บ่ถิ่ม1 2กับ1บ่ถิ่มเลย ค่ะ2ตัวล่าง2 1 6 1ตัวรอง29และ49ค่ะ ถ้าได้เลขล่างมาแต่ละอาจารย์เด้อค่ะท่านผู้ชมพอชลบุรีน้ำเชี่ยกับปล่อยออกไปแล้วถ้าเสียถือพอ เลขล่างคูตัดออกตัดออกเลยค่ะ
ครับ
13งวดแล้วยังบ่หลุดค่ะ FC เพิ่นก็คอมเมนต์ได้เท่างวดนี้หลุดแท้งวดนี้หลุดแท้เพิ่นก็ยังว่าท่านได้หลุดค่ะ เพิ่นก็ยังชนะอีกคือเก่า
แม่นชนะคือเก่า
ค่ะ พอก็ยังชนะคือเก่าค่ะท่านผู้ชม เอา ว่านี่อาจารย์โทษนะคะอาจารย์เพิ่นน้อยใจเด้อค่ะท่านผู้ชม น้ำเชี่ยก็อยากให้ FC คอมเมนต์แบบสุภาพ
ครับ
ค่ะ เพิ่นอุตส่าห์ให้แนวทางฟรีมา เนาะ
แม่น
ค่ะ พอดีเพิ่นไลน์มาบอกว่าเพิ่นจะบ่ให้เลขอีกแล้ว เพิ่นไปเห็นใต้คอมเมนต์ ว่าเพิ่นให้หลาย ค่ะเลขหลักจังซี่ก็ให้มาหลาย เพิ่นก็เน้นอยู่เดะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็เน้นอยู่
แม่น
ค่ะแล้วเพิ่นก็ประกบคู่ให้แค่4คู่หนึ่งค่ะ คันเพิ่นประกบเบิดนี่ก็สิประมาณเกือบ30คู่พุ่นล่ะ เพิ่นก็
ดึงมาอยู่
ค่ะดึงมาอยู่ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าน้ำเชี่ยก็บอกอาจารย์อยู่กับเก่ามาเชี่ยว่าสู้ๆอาจารย์หลายท่าน ตั้งแต่พอชลบุรีเพิ่นก็โดน น้ำเชี่ยก็โดนกับเก่ามาเชียเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ อาจารย์ผู้เพิ่นก็โดน
แม่น
แล้วเฮาก็คุยกันหลังไมค์อีกพี่ประกายก็โดนค่ะ ปลอบใจอาจารย์ไหมค่ะท่านผู้ชมค่ะบางเที่ย เพิ่นก็ น้อยใจเนาะ
แม่นคอมเมนต์สุภาพเด้อครับผม
ค่ะ ค่ะให้มาอะไรอย่างนั้นอย่างนี้จังสิค่ะเพิ่นไปเห็นเพิ่นแคปมาให้เบิ่งพร้อมค่ะ แนวทางฟรีเด้อค่ะแนวทางฟรีค่ะ เฮาก็คอมเมนต์ได้ว่างวดนี้สิมาบ่น้อแบบนั้นก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ นี่เรื่องเลขบนเพิ่นจังซี่ก็
อาหารก็เม็ดเดียวนี่47
คู่เดียวค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็วางหลักถูกอยู่เด้ เนาะเฒ่า
แม่น
10หน่วยจังซี่ค่ะ แต่ว่าน้ำเชี่ยจะขอเลขบนเพิ่นอยู่ อาจจะได้มาเว้าเอาก็ได้ค่ะ ฝากถึง FC เนาะ
ครับผม
ค่ะ ผู้ดีก็ดีดีผู้หลายหลายค่ะ น้ำเชี่ยก็โดนว่าคือกันค่ะอาจารย์สู้ๆค่ะ พอชลบุรีเพิ่นก็โดนว่าเพิ่นก็ให้กำลังใจอาจารย์ผู้จังซี่ค่ะเพิ่นโดนหลายเพิ่นก็ ต่างคนต่างก็ให้กำลังใจกันพี่ประกายเพิ่นก็เคยโดนเพิ่นก็โทรให้กำลังใจเฮาเนาะ
ครับ
ค่ะอาจารย์พี่ประกายก็โดนอาจารย์ผู้ก็โดน เพิ่นก็สู้ๆนำกันค่ะอาจารย์สู้ๆค่ะอาจารย์โทนเนาะ
ครับผม
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ นี่เป็นแนวทางของผู้ไม่ออกนามเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นว่าถิ่มหนึ่งได้เท่า
แม่น
ค่ะ
เพิ่นก็เป็นวิ่งหลักหน่วยให้เก่าครับหนึ่งกับเก้านะ
แต่ว่าเก่าเจ้าไปแล้วเด้
เหลือหนึ่งตัว ครับ
<laughs> ค่ะ เพิ่นสิปล่อย เลข ตัวเก่าอยู่บ่ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้8ดังนี่เท่า
แปดดังแต่ว่า ผู้ศรีสะเกษครับผมเพิ่นดับ
ปู ค่ะ ปูคือมาดับล่ะค่ะท่านผู้ชม โยนไปหลักร้อยบ่
หลักลอยได้ครับผมหลักลอยได้
ค่ะ หลักร้อยก็ไปชนกันกับแม่ FC นั่นแหล้
แม่น
วนครพนมพุ่นค่ะ
ครับ
หลักร้อยเพิ่นเดินดีแล้วค่ะท่านผู้ชมอันเฮ็ดย้อนเบิ่งกับเก่ามาเชียร์ประมาณ5งวดพอค่ะ บ่ต้องไปไล่หลาย
ครับ
ค่ะ สูตร ย้อนหลัง ค่ะเพิ่นก็เข้าอยู่ค่ะท่านผู้ชมพ่อเดินหน้าสิเป็นจังได
แม่น
เบิ่งไปก่อนเนาะค่ะสำหรับแม่ FC นครพนม สูตรหลักร้อยค่ะ น้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ก็อยากได้อยู่เลขมันน้อยโต
ครับ
ค่ะมี3ตัวหลักร้อยถ้า2ตัวนี่ก็หายากค่ะ จำได้แต่ว่ามีพอท่อตอนนั้นล่ะค่ะ ที่ว่าหลักร้อย2ตัวเนาะเฒ่า
ครับพอท่อแล้วก็โฟร์แมนจักตัวมั้ย
ตัวเดียวคือ2
เออประมาณนี้แหละเนาะโฟร์แมนคือกัน
ค่ะ ที่เดินประมาณต่อเนื่องกัน 3-4 งวดเห็นไหมค่ะ
ครับ
ขัด 3-4 งวดก็ถือว่าสุดยอดอยู่
แม่น
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เป็นแนวทางผู้ไม่ออกนามเลขล่างเด้อค่ะเลขบนก็ เอามาเทียบให้เบิ่งนำกันแล้วค่ะพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะถ่ายคลิปเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ถ่ายคลิปเช่นเคยค่ะ
แม่น
ขายครีมค่ะท่านผู้ชมค่ะสบู่เซรั่มทาหน้าแล้วก็แป้งตลับเด้อค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ เซรั่มทาผิวค่ะสำหรับแม่ FC หรือว่าพ่อ FC
ครับ
สนใจทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับผมสนใจทักไลน์มาเป็นเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ
098 474 40683ครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะครบเซตเด้อค่ะท่านผู้ชมที่น้ำเสียใส่ค่ะ
ครับ
ครบเซตก็จะมีสบู่เซรั่มค่ะแล้วก็แป้งตลับเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะครบเซตเซตนี้ขายดีเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะเพราะว่าผลตอบรับ แม่ FC สั่งรอบ2รอบ3ค่ะท่านผู้ชม
แม่นครับ
รอบ2รอบ3เพิ่นว่าหมดไวแต่ว่าหน้าเพิ่นเต่งตึงขึ้นน้ำเชี่ยว่าค่ะ ตัวนี้จะชะลอความเหี่ยวเด้อค่ะให้หน้าเฮาเต่งตึงค่ะ หน้าเต่งตึงมันก็ตึงอีหลีเด้อค่ะท่านผู้ชมนุ่มมากเนาะเฒ่า
แม่น ชุ่มชื่นพร้อมครับพี่น้องซึมง่ายเข้าผิวเนื้อ
ค่ะ ซึมง่าย ค่ะบ่มัน
ครับ
สำหรับน้ำเชี่ยกับแม่ FC ที่เพิ่น ใส่เนาะ
ครับผม
ค่ะเฮาก็บอกบ่ได้ว่า ครีมตัวนี้นี่
ใส่ถือบ่
ใส่ถูกบ่กับบางท่านเนาะค่ะถ้าแพ้ถ้าคันให้หยุดใส่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ แม่น
ถ้าแพ้ให้คันถ้าแพ้ถ้าคันให้หยุดใส่ค่ะ นี่ค่ะ นุ่มค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นหัวปั๊มค่ะ
ครับ
เซรั่มค่ะเนื้อเดียวกันเด้อค่ะกับเซรั่มทาผิวเนาะ
ครับผม
ค่ะเนื้อเดียวกันค่ะเซรั่มน้ำหอมนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะเนื้อเจลค่ะ
ครับ
เซรั่มทาหน้ากับเนื้อเจลค่ะท่านผู้ชม ชุ่มชื่นชะลอความเหี่ยวให้เต่งตึงค่ะนี่ละน้ำเชี่ยใส่ค่ะ ไปทุกที่
แม่นครับผม
ค่ะ นี่น้ำเชี่ยใส่ค่ะท่านผู้ชมสบู่เฮ็ดให้หน้าใส แบ่งครึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมแบ่งครึ่งให้ได้4ส่วนค่ะ ไปใส่
แม่น
บางท่านเพิ่นก็ทาคอนำค่ะแม่นอยู่ค่ะน้ำเชี่ยก็ทาคอค่ะพ่อค่ะ
ลองเอาไปใส่เบิ่งครับพี่น้อง
มันสิหมดเนาะ
แม่นครับผม
เอาแต่พอหน้ากับคอพ่อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวหน้าขาวคอดำเนาะค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ ลองเปิดใจเอาไปใส่เบิ่งค่ะถ้าแพ้ถ้าคันให้หยุดค่ะ เซรั่มชะลอความเหี่ยวค่ะให้หน้าเฮาเต่งตึงให้นุ่มมันนุ่มอีหลีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะแล้วก็แป้งตลับกันแดดเนาะเฒ่า
แม่นกันแดดในตัวครับผม
ค่ะนี่ค่ะ ที่น้ำเชี่ยใส่ค่ะครบเซตค่ะคือ3อย่างนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม 0984740683ครับ
ค่ะ
เซรั่มบำรุงผิว
น้ำเชี่ยหอมนะคะท่านผู้ชม
น้ำหอมกลิ่นกุหลาบครับผม
หอมค่ะ นี่ค่ะเวลาเฮาไปการไปงานจังซี่ค่ะ
ครับ
ทาหลังมือก็ได้ถ้าว่าอยากทาผิวค่ะเราก็ทาน้ำข้อนี่ค่ะ หอมค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาทักไลน์มาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ